ถามโค้งๆก็ได้ไม่ต้องตรงๆ <laughs> ถ้าไม่จับเรื่องนี้คุณฝึกได้แทบตายหาเหนื่อยก็เหนื่อยพ่อแม่ก็จ่ายเงินแล้วมันล้มหมด มันล้มเลยแล้วก็เฟลเพราะฉะนั้นถ้าเรื่องของสมาธิทัศนคติไม่ดี มันไปหมดแล้วไปหมด ทุกอย่างเฟลหมด โอ้ my god โอ้โหนี่ เป็นภัยมากโค้ชสอนอีกอย่างแต่ผู้ก็เอ้ยมึงไม่ยิง อีกคนโพสก็ว่าเฮ้ยมึงเป็นตัว playmaker คอยเซตบอลเอ้ยทำไมมึงไม่ยิงไม่อะไรมันไม่ใช่ ถ้าจริงผู้ครองเก่งไม่ต้องมาเรียนผู้ครองสอนเองเลย จริงไหม สอนจริงเองเลยสอนเองเลย ประเด็นหนึ่งพ่อแม่น้าพูดตลอดเวลาว่า คุณพ่อครับคุณแม่ครับตอนเนี้ย ให้คุณลูกเนี่ยไปอยู่ตรงนี้เนี่ยเร่งมากเนี่ย แล้วตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ได้ตังค์หรือเปล่า คุณอยู่ตรงนี้เนี่ยสร้าง image ของคุณให้ดีเนี่ย แล้วโตขึ้นอีกหน่อยแล้วคุณไปแล้วคุณจะได้ตังค์ พอเข้าใจไหมที่น้าพูด น้าพูดอย่างนี้เลย มันต่างกันในเรื่องของทัศนคติ ทัศนคติเมื่อก่อนมีความมุ่งมั่นกูอยากจะติดทีมชาติกูอยากเหมือนอย่างน้าเนี่ย น้าอยากจะเล่นฟุตบอลเมื่อก่อนน้าอยู่ในแดนนักเลงน้าเป็นเด็กวัดสุทธิ เป็นเด็กกรุงเทพเป็น ฐานะก็จาก ไม่ใช่จากดินนะจากโคลนเลยมาเล่นฟุตบอล น้าก็มีความตั้งใจว่าอยากจะเล่นกับเขา เขาบอกเฮ้ยชาติมึงจะเล่นฟุตบอลเนี่ยมึงเก็บตังค์มา150 บาทซื้อชุดเมื่อก่อนชุดเนี่ยเสื้อกางเกงถุงเท้า150 บาทอ่ะโอ้โห น้าก็ต้องเก็บตังค์ไปให้เขาแล้วเขาใส่ชุดแล้วเราก็ไปเล่นแต่ไม่ได้เล่นตัวจริงนะเล่นสำรองนั่งเล่นกับลูกพี่เอาอยู่ข้างหลังประตูก่อนคอยเก็บประตูคอยยิงเมื่อก่อนนี่20 คนประตูใบเดียว เตะไปแล้ววิ่งไปนั่นเดี๋ยวทำไอ้วง ประตูอยู่ตรงกลางเตะไป แล้วก็ เรื่องของธุรกิจไม่ได้คิด ความมุ่งมั่นกูอยากจะเล่น กูสอนอะไรมากูเอาทั้งนั้นมีความพยายามมีอะไรเหมือนอย่างนะมีความพยายามดอกบอลไม่ได้กูไปซื้อบอลมาลูก60 บาท ไปเล่น เฮ้ยดีเด็กดีกว่าเด็กสมัยก่อนเยอะแล้วก็เขาโชคดีที่พ่อแม่สนับสนุน เขาโชคดีที่พ่อแม่สนับสนุนบอกเลย สมัยน้านี่ไม่มีพ่อแม่อย่างน้าเองนะยกตัวอย่าง พ่อแม่ไม่ให้เล่น น้าต้องเอาชุดกีฬาน้าไปฝากบ้านเพื่อนนะ ก็น้าผมบอกว่าทัศนคติไง น้าบอกว่า สอนในเรื่องความสามารถ แต่ไม่ได้สอนเรื่องของ ทัศนคติเขา หรือ น้าใช้เรียก กริยามารยาทของสังคมไม่ได้สอนให้เขา ประเด็นหนึ่งพ่อแม่น้าพูดตลอดเวลาว่า คุณพ่อครับคุณแม่ครับตอนนี้ ให้คุณลูกเนี่ยไปอยู่ตรงนี้เนี่ยเร่งมากเนี่ย แล้วตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ได้ตังค์หรือเปล่า คุณอยู่ตรงนี้เนี่ยสร้าง image ของคุณให้ดีเนี่ย แล้วโตขึ้นยังไงแล้วคุณไปแล้วคุณจะได้ตังค์ พอเข้าใจไหมที่น้าพูด น้าพูดงี้เลย แล้วเสร็จแล้วคุณไปอยู่โรงเรียนดัง โอ้คริสเตียนอัสสัมไปอยู่ โรงเรียน ล่างๆไม่เอาเลย เส้นคุณถึงไหมล่ะ ถึงไหมกับโค้ช คุณไม่ถึงคุณก็นั่ง นั่งเสร็จนั่ง เกมแรกเกมสองเกมสามแล้วเป็นไง ผมถามเป็นไง ความรู้สึกของคุณเป็นไง อ่ะกูก็หนึ่งแล้วทำไมไม่เอากูเลยวะ ไอ้เนี่ยเขาก็หนึ่งอ่ะ ถ้ามึงไม่เอากูแล้วกูก็หนึ่งไม่เอา น้าบอกกับผู้ปกครองเลยผู้ปกครองลองพิจารณาเรื่องนี้ไปอยู่กลางๆที่ลูกเราได้เล่น ถ้าเราเล่นตรงนี้ให้ไปเนี่ยปั๊บแล้วได้ตังค์ไหม แต่คุณพันนี้คุณประคองไปตรงนี้ประคองไปเพื่อเข้ามหาวิทยาลัย เข้าโครงการช้างเผือกหนึ่งละ ปี 4-5 แสนไม่ต้องเสียเข้าโครงการ 100% ที่ฟรีแล้วพอเผลอคุณไปเรียนคุณเรียนจบ คุณเรียนตกไปจบปี5 หรือ 6 ปีก็ไม่เห็นเป็นไร แต่คุณเล่นไปเรียนไปด้วยแล้วคุณได้เล่นฟุตบอลอาชีพด้วยแล้วคุณก็ได้เงินแต่คุณเรียน4 ปีจบแล้วคุณไม่มีงานทำผมถามว่าอันไหนคุณเลือกเอาอันไหน อ่ะจริงว่ามีผู้ปกครองคนไหนมองไหม น้ามองตลอดในเรื่องตรงนี้น้ามองตลอดว่าเฮ้ย มันแต่ต้องเรียนหนังสือ คืออย่างนี้ มีลูกศิษย์น้าคนหนึ่งตัวเล็กตัวเล็กอายุ11 ปีจะไปเข้าม.1 ปีหน้า สกิลสุดยอดเลยป๊อปป๊อปป๊อปเรื่องของ reaction ในเรื่องของอะไรต่างๆเรื่องของอะไรเรื่องโอ้คล่องมาก แต่ตัวมันเล็กเขาไม่เอา เขากอดคอมาเลยนะโอ้โหสุดยอดเว้ย แต่ไม่เอา body เล็กไป นี่เขาจะเอาตัวใหญ่ถามว่าเป็นสิทธิ์เขาไหม เขาผิดไหมเขาไม่ได้ผิดเข้าตัวใหญ่แต่อย่าลืมนะ ในทีมมันต้องผสมผสานกัน มันตัวใหญ่ตัวใหญ่จริงหนักนิ่งแต่คุณต้องใช้เวลาฝึกเท่าไหร่แต่นี่มันคล่องแต่คุณสร้างได้ไหมล่ะมันเปรียบเทียบมันต้อง balance กัน เราต้องเลือกอยู่ไปเลือกสถาบันที่โอเคนะ แล้วตอนนี้มันมีโรคโควิดเข้าไปเนี่ยมันลำบาก เพราะส่วนใหญ่เนี่ยที่เก็บตัวแต่ละคนโอ้โหโคตรสกปรกเลย เข้าไปเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว ในห้องนอนเนี่ยนะ น้าบอกเลยในห้องนอนของ อะคาเดมี่โรงเรียนเนี่ย ต้องเป็นห้องนอนจริงๆไม่มีตู้เสื้อผ้า มีเตียงนอนผ้าห่ม นะครับ มีแอร์มีพัดลมไม่มีปลั๊กไฟ ไม่มีตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าต้องไปอีกตู้หนึ่งอุปกรณ์อีกตู้หนึ่งไม่ใช่มาเงี้ย เข้าไปคือรองเท้าแตะต้องวางข้างนอกกับชุดนอนเข้าไปแล้วก็จบ มีห้อง study คือห้องเรียนหนังสือพิเศษทำการบ้านคุณในห้องแล้วมีห้องเก็บเสื้อผ้าไปมันต้องแยกไม่งั้นจบถ้ามีอะคาเดมี่จบบอกเลย อย่างไปบางโรงเรียนเนี่ย น้าไม่เอ่ยชื่อนะบางเรียนที่น้าไปสอนดูโอ้โห สายไฟแม่งปลั๊กไฟโอ้โหกลางคืนมันดับไฟนอนไปเหยียบปลั๊กไฟเป็นไงไฟรั่วเป็นไง โอ้โหนี่ เป็นภัยมากโค้ชสอนอีกอย่างแต่ผู้ก็เอ้ยมึงไม่ยิง อีกคนโพสก็ว่าเฮ้ยมึงเป็นตัว playmaker คอยเซตบอลเอ้ยทำไมมึงไม่ยิงไม่อะไรมันไม่ใช่ ถ้าจริงผู้ปกครองเก่งไม่ต้องมาเรียนผู้ปกครองสอนเองเลย จริงไหม สอนจริงเองเลยสอนเองเลย มันเป็นบทลบมากในของผู้ปกครองบางคนก็ดี แต่นี่อีกอะอะคาเดมี่เนี่ยบอกว่าการบริหารอะคาเดมี่เนี่ยลำบาก ไม่เอาใจเขาก็ไม่มาเรียน มันก็ไม่มีรายได้ เอาใจมากก็จบเอาผู้ปกครองเข้ามามาก ก็มีปัญหาไอ้นี่ลงน้อยลงมาก ไอ้นี่ไม่ได้เลยเอาลงมา มันหมดทุกอย่างอะตอนนี้มันทำยังไงให้ลบอะมันน้อยที่สุด มันน้อยที่สุด มันน้อยแต่ทำยังไงล่ะเท่ามันอีกอย่างหนึ่งทำไง ให้เขามองลูกเขาว่ามีวินัยขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นอยู่กับบ้านสวัสดีพ่อแม่ ช่วยดูแลบ้านเนี่ยน่าสอนหมดในเรื่องนี้อะคาเดมี่ความสามารถในการสอนเท่าๆกันหมดเท่าเทียมสไตล์การสอนวิธีการสอนเหมือนกันหมดแต่เขาลืมในเรื่องของ กิริยาท่าทางบุคลิก สวัสดีครับคุณยายสวัสดีคุณพ่อสวัสดีครับอะไรเงี้ยอ่านหนังสือให้รู้จักเป็นเวลาบางคนบอกว่า นะโอ้โหลูกผมตอนนี้ดีขึ้นเลยรู้จักเวลาบอกขอบคุณมากดีมากก็ดีใจด้วยครับอะไรเงี้ยโอ้โหตั้งแต่น้ามาสอนนี่อะไรเงี้ยอะไรเงี้ย ฟุตบอลเนี่ยณปัจจุบันนี้ตรงนี้มันเป็นอาชีพได้ ฟุตบอลเนี่ยสามารถสร้างฐานะได้ โดยมาตรฐานของฟุตบอลเนี่ยเกือบ4 ไร่ เขียวๆนี่เงินทั้งนั้น เป็นสิ่งที่มีค่าทั้งนั้นที่น้าพูดทุกวันนี้น้าอายุ75แล้วน้ายังเอามาอยู่ นะครับ และอีกอย่างหนึ่งคุณต้องมีสมาธิแล้วก็มีทัศนคติที่ดี ต่ออาชีพของคุณแล้วคุณจะไปได้ไกล จะบอกให้ฟังอยู่แค่นี้ ไม่ต้องอะไรมาก คุณจะเก่งหรือไม่เก่งไม่มีปัญหาคุณต้องมีสมาธิที่ดีทัศนคติที่ดี คุณจะไปได้ ทัศนคติสมาธินี่คือสมัยตอนเด็กๆคุณต้องเก็บเกี่ยวตรงนี้ให้มาก ฟัง แล้วก็ไปปฏิบัติทำได้ไม่ได้นั่นอีกเรื่องหนึ่ง คนเราเกิดมาจะวิ่งเลย อ่านเลย ร้องเพลงเองเลยอะไรเลยไม่ได้มันต้องฝึก เหมือนกันทั้งนี้ทั้งนั้น แล้วก็พยายามตามขั้นตอน อย่าใช้พลังงานในอนาคตของเรามากเกินไป แล้วก็เรื่องสำคัญ4ข้อนี่ที่เราจะต้องเข้าใจเรื่องของ คุณต้องเรียนเล่าเรียนคุณต้องเรียนหนังสือ2คุณต้อง มีเขาเรียกอะไร ประเมินประมาณตนเองให้ได้ควบคุมให้ได้3คุณต้องเข้าใจเรื่องการพักผ่อนเข้าใจเรื่องอาหารการกินแล้วก็ต้องเข้าใจเรื่องวิทยาศาสตร์การกีฬา ข้อสุดท้ายคือ ต้องสม่ำเสมอในการฝึกซ้อม มันคุณจะช่วยได้เอาตรงนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของสังคมคุณต้องมี ทุกคนต้องมีเพื่อน ต้องมีพรรคพวก แต่ต้องดูนะครับพรรคพวกหรือเพื่อนต้องดูอ่ะ1พารวย2พาจน3พาติดคุกคุณต้องดูคุณต้องดูคุณเลือกเอา คุณมีสิทธิ์เลือกไม่มีใครมีสิทธิ์ที่เลือก ปรัชญาของน้าเนี่ยง่ายๆใกล้ตัวทั้งนั้น ที่เห็นมาอย่างเงี้ยจริงว่ามีเพื่อน พารวยพาจนพาติดคุกอ่ะ คุณเลือกเอาไม่มีใครไปบอกคุณได้ล่ะ ถามโค้งๆก็ได้ไม่ต้องตรงๆ <laughs> มีโอกาส แต่ต้องทุกคนต้อง มีเรื่องการจัดการที่ดีแล้วก็มีวินัย แล้วก็ อย่าเอาผลประโยชน์เป็นที่ตั้ง